ทำตาสองชั้นกับคุณหมอเป็นหนึ่งครบสี่เดือนแล้วนะคะตอนนี้คือชอบชั้นตาตัวเองมากเลยค่ะ เพราะว่ามีความเป็นธรรมชาติมากเลยชั้นตาแบบไม่ได้ใหญ่เกินไป เราทำหน้าปกติแต่คนคิดว่าเราแบบเหวี่ยงดูดุเนาะ เพราะว่าตาเรามันดูแบบปรือๆตาเราดูแบบไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอเป็นหนึ่งแบบใจดีมาก ค่อนข้างรู้ทรงตาเราเนาะเขาก็แบบแนะนำได้ดีมากเลยว่าเออเราไม่ควรทำสูงเนาะ เราควรทำแบบเป็นธรรมชาติแบบคุณหมอก็เข้าใจเรามากๆค่ะ เต็มสิบหนูให้แบบยี่สิบเลย เลิศปังสุดยอดเลย ตาเดิมเก้านะคะ เป็นคนที่แบบตาสองชั้นหลบใน แล้วก็บางทีเนี่ยจะดูง่วงมากเลยเวลาแบบว่าไม่ได้แต่งตาเยอะๆอะค่ะ เราทำหน้าปกติแต่คนคิดว่าเราแบบเหวี่ยงดูดุเนาะ เพราะว่าตาเรามันดูแบบปรือๆตาเราดูแบบไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบบางทีมันจะรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจเนาะเวลาไปถ่ายงาน จะต้องแบบติดเทปตาสองชั้นตลอดเลย แล้วคือเก้าแพ้กาวตาสองชั้น มันเลยทำให้แบบบางทีเราแบบคันตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเป็นหนึ่งแบบใจดีมาก ค่อนข้างรู้ทรงตาเราเนาะเขาก็แบบแนะนำได้ดีมากเลยว่าเออเราไม่ควรทำสูงเนาะ เราควรทำแบบเป็นธรรมชาติแบบคุณหมอก็เข้าใจเรามากๆค่ะ
ของตาน้องเก้านะคะ คือน้องเก้าจะมีตาสองชั้นอยู่แล้ว แต่ว่าตาสองชั้นค่อนข้างเล็กนะคะ จะมีปัญหาก็คือตาสองชั้นหลบในนะคะ โดยเฉพาะข้างขวานะคะ ก็จะมีชั้นตาที่เล็กกว่าในข้างซ้าย วันนี้คุณหมอก็จะปรับตาน้องเก้าให้หวานขึ้นนะคะ ก็คือจะทำตาสองชั้น แล้วก็มีการปรับหนังตาใช้เทคนิคกรีดยาวนะคะ แล้วก็มีการปรับไขมัน แล้วก็ fix ชั้นด้วยการใช้เทคนิค Diamond Fix นะคะ จะทำให้ตาน้องเก้าดูหวานขึ้นค่ะ
อันนี้เพิ่งทำเสร็จเลย ยังบวมอยู่ ก็เดี๋ยวรอดูตอนยุบกันค่ะ
เจ็บไหมคะ
นิดนิดเดียวค่ะ <laughs> สำหรับการดูแลตัวเองหลังทำตาของเก้าคือไม่ยากเลยใช้เป็นวิธีแบบทายาบ่อยๆ แล้วก็พยายามทานอาหารเสริมทานอะไรตามที่แบบว่าคุณหมอแบบแนะนำมาแค่นั้นเลยค่ะ ไม่ได้ยากเลย
หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ชั้นตานะคะก็คือยุบบวมได้ไปประมาณแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะถ่ายรูปขึ้นมากแต่งหน้านิดเดียวก็คือตาดูแบบเต็มแล้วเนาะ
พอครบสี่เดือนแล้วตอนนี้คือชอบชั้นตาตัวเองมากเลยค่ะ เพราะว่ามีความเป็นธรรมชาติมากเลยชั้นตาแบบไม่ได้ใหญ่เกินไปตามที่แบบว่า request กับคุณหมอเลย พอหลังทำตามาเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องแบบแต่งหน้าเยอะเลยตาสองชั้นก็ไม่ต้องติดแล้ว แค่แบบปัดมาสคาร่าก็สามารถออกจากบ้านได้เลย เต็มสิบหนูให้แบบยี่สิบเลย เลิศปังสุดยอดเลย